สวัสดีครับผม primesetter นะครับวันนี้เราจะมาเรียน ฝึกนะครับวิธีการดริฟต์รถเพื่อให้เกิดความแม่นยำในการ ขับผ่านช่องทางแคบๆนะครับหรือว่ามีการพันหลัก ซึ่งเราจะใช้ กรวยทั้งหมดนะครับห้าอันนะครับก็ถือว่าเป็น เสาห้าต้นแล้วกันนะครับ ซึ่งเราจะต้องทำระยะห่างกรวย เท่ากับระยะของตัวรถ บวกกับอีกประมาณหนึ่งฝ่ามือ นะครับ เพื่อที่จะทำ ช่องทางให้เราสามารถที่จะดริฟต์รถได้นะครับซึ่ง กรวยทั้งหมดก็จะห่าง เป็นระยะทางเท่ากันทั้งหมดนะฮะ นะอันนี้ก็หนึ่งฝ่ามือ ทางด้านข้างนี้ก็เหมือนกันนะครับก็ประมาณ หนึ่งฝ่ามือเช่นกันนะครับ โอเคแล้วเดี๋ยวเราจะมาลองดูว่า เราจะฝึกดริฟต์กันยังไงนะครับ หลักการก็คือแค่เราสามารถ วิ่งพันหลักให้ครบทุกหลักแล้วก็เข้าจอดที่ช่อง ได้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับฝึกกลับไปกลับมานี้หลายๆครั้ง ก็จะเก่งเองนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูกัน ครับเราจะมาเริ่มต้นจากการฝึกดริฟต์ง่ายๆก่อนนะครับก็คือการทำโดนัทพันหลักนะครับหรือว่ากรวยที่ตรงกลางวงนะครับ โอเค ให้เดินไกลช้าๆนะครับตรงนี้จะเป็นการฝึกไกลละเอียดแล้วก็หักเลี้ยวช่วยนิดหน่อยนะครับ สังเกตเสียงไกของผมจะค่อนข้างสม่ำเสมอนะครับแล้วก็มีการหักพวงมาลัยเลี้ยวช่วยนิดหนึ่งรถก็จะทำการดริฟต์เป็นโดนัทได้แล้ว นะครับ อันนี้เป็นรถ ซี เอส ด้วยนะครับไม่ใช่รถขับสี่ธรรมดาแต่รถขับสี่ธรรมดาก็ทำแบบนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับหลักการจะคล้ายๆกันก็คือเดินไกล อย่างละเอียดช้าๆนะครับไม่ต้องใช้ความเร็วสูงมาก เสร็จแล้วก็หักพวงมาลัยเลี้ยว ช่วยนิดหนึ่งนะครับรถมันก็จะทำการดริฟต์เป็นวงกลมได้แล้ว โอเค หมดขั้นตอนที่หนึ่งขั้นตอนต่อไปนะครับเรามาดริฟต์วงใหญ่ๆกันก็คือดริฟต์ อ่าเป็น ซี เอส นะครับรอบพื้นที่ทั้งหมดของกรวยทั้งห้าหลักอันนี้นะครับ โอเคเลื่อนมานิดนึง เสียจังหวะนิดหนึ่งเอาโอเคไม่เป็นไรนะครับอันนี้ก็คือเป็นการฝึกดิฟ รอบพื้นที่วงกลมใหญ่ๆนะครับซึ่งเป็นวงรีด้วยก็จะยากกว่าการดิฟเป็นวงกลมธรรมดานะครับ อ่ะ คราวนี้มาดูอันต่อไปกันก็คืออันที่ยากที่สุดในการฝึกครั้งนี้นะครับก็คือการดิฟรอบกลวยทั้งหมดห้าอันนี้ เดี๋ยวไปจัดนิดนึง นะครับเราจะดิฟเป็นวงกลมเป็นโดนัทรอบกลวยทั้งหมดห้าอันดิฟให้ครบรอบนะครับเสร็จแล้วก็จะหมุนวนกลับไป อีกทิศทางหนึ่งนะครับคือย้อนศรกลับไปด้วยเช่นกัน เริ่มต้นจากดิฟเป็นวงข้างล้อ รอบนอกก่อนนะครับแล้วก็ดิฟเข้าข้างใน อ่าจบด้านหนึ่งแล้วต่อไปกลับอีกทางด้านหนึ่งนะครับ อ่านะครับให้ฝึกแบบนี้นะครับฝึกไปเรื่อยๆแล้วท่านก็จะมีความแม่นยำในการควบคุมไกรถให้เนียนขึ้น นะครับแล้วก็จะสามารถ ผ่านช่องเล็กๆดิฟผ่านช่องเล็กๆยากๆลักษณะแบบนี้ได้นะครับง่าย นะครับอันนี้เป็นการฝึกฝนนะครับแล้วก็ฝึกกันเรื่อยๆก็จะทำให้ท่านมีความเป็นเลิศในด้านการขับรถดิฟ แบบ RC นะครับ สำหรับวันนี้ผมprimesetterต้อง ไปก่อนแล้วนะครับแล้วมี อะไรใหม่ก็จะมาอัปเดตให้พวกท่านได้ ลองทำตามได้ลองฝึกฝนและได้เป็นความรู้นะครับ สำหรับวันนี้ผมprimesetterต้องไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ